สวัสดีครับ วันนี้นายนะโมนะจะมาแนะนำนะครับ พอดีผมสั่งกะปิมาจากนครศรีธรรมราชนะครับ จากแดนใต้นะครับ แล้วเอามาใช้กินในบ้านรู้สึกว่ามันเป็นกะปิที่มีรสชาติดีนะคุณภาพดีนะเป็นกะปิที่ผลิตแบบ วิถีชาวบ้านแท้ๆนะครับ มาดู เม็ดกะปิแท้ๆว่ามันเป็นยังไงนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตจาก ตัวกะปินะครับ ถ้ากะปิที่ทั่วไปที่ขายในท้องตลาดส่วนมาก ราคามันก็จะถูกแล้วก็ มันจะมีส่วนผสมของแป้งนะครับ เพื่อที่จะให้กะปินะ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นก้อนใช่ไหมนะแต่ดูลักษณะของเม็ดกะปิแท้ๆนะที่เขาผลิตแบบ วิถีชาวบ้านนะครับเนี่ยมันจะเป็นขลุ่ยนะครับ มันจะเห็นตัวกุ้งเลยนะดูกุ้งนะดูชัดๆเลยนะนี่ กุ้งเคยหรืออะไรก็ที่ว่าไปนะที่มาใช้ทำในกะปินะครับ ส่วนรสชาตินั้น มันได้รสชาติของธรรมชาตินะครับ มันเป็นเนื้อกุ้งเป็นเนื้อโอ้ไปทำกับข้าวไปทำอะไรก็อร่อยนะ กินเฉยๆยังอร่อยเลยนะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะครับ กะปิแท้ๆนี่แม่งหอมมากเลย รสชาติหอมนะครับ อร่อย ได้ความกลมกล่อม ของเนื้อกุ้ง ของเนื้อ น่าจะทำจากเคยนะแล้วผสมหลายๆหลายๆอย่างนะครับ กินแล้วขนลุกเลย มันไม่เค็มมากนะครับ มัน พูดง่ายๆคือมันหอมอร่อยอะ่ะ ที่สำคัญ ผมก็เลยมาความคิดว่า ผมได้ของดีมากินแล้วนะผมรู้สึกว่ามันดีนะผมก็เลยเอาใส่กระปุก นี่เลย1กระปุกนะครับ1กระปุกเราจะ ขายที่100 บาทนะครับ1กระปุก100 บาทนะเอามาในราคาแบ่งปันนะไม่มีกำไรมากมายหรอกนะอยากให้ไปชิมดู อันนี้อัดแล้วนะครับ เม็ดกะปิมันจะ สวยงามน้ำหนักก็ประมาณ กระปุกนี้น่าจะประมาณ ครึ่งกิโลนะครับรวมกระปุกด้วย เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บ ใหม่ปึ๊บนะประมาณครึ่งกิโลนะ500กรัมนะครับ
550
550นี่ก็รวมไอ้ กระปุกไปด้วยนะครับโอเคนี่แหละคือกะปิแท้จากแดนใต้นะครับอยากให้ เอาไปชิมกันนะรับรอง แจ๋วนะสวัสดีครับ